สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเรียวและผู้ติดตามคลิปทุกท่านค่ะ เรียวพาเที่ยววันนี้พามาชมเมลอนค่ะ
เมลอนนี้ชื่อว่าเปียเดซาโปเมลอนสเปนค่ะ เนื้อข้างมันจะเป็นเนื้อสีขาวบางทีก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองค่ะ
เราเจอเมลอนหลายพันธุ์มากเลยค่ะ วันนี้เลยพามาชมค่ะ
เมลอนชูการ์หวานมากค่ะ เนื้อของมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีเหลืองเข้มค่ะ
ต่อไปก็เป็นเมลอนแคนตาลูปค่ะ
เนื้อในจะเป็นสีเหลืองอ่อนเข้มค่ะ จนเกือบเกือบส้มค่ะ เมลอนกาเลียก็มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อันนี้เมลอนเหลืองค่ะ เรียกว่าอามาริโอค่ะ
เมลอนหรือแคนตาลูปมีแคลอรี่ต่ำค่ะ มีวิตามิน A วิตามิน C และโฟเลตค่ะ
ภาพนี้เป็นเมลอนเอลอาเบโลค่ะ
มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ เช่น โคลีน เบต้าแคโรทีน และซีแซนทีน
ซีแซนทีนช่วยกรองแสงสีน้ำเงินปกป้องสุขภาพดวงตาค่ะ
และยังมีประโยชน์ต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อค่ะ เพราะมันมีโพแทสเซียมสูงค่ะ
เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโดยส่งเสริมการสร้างแอนติบอดีค่ะ
และวิตามินซีช่วยรักษากระดูกฟันและผิวหนังให้เราอยู่ในสภาพที่ดี
เมลอนนอกจากอร่อยมีรสชาติเข้มข้นนะคะ ยังมีปริมาณน้ำสูงค่ะ แคลอรี่ต่ำค่ะ
อิ่มท้องช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ
คลิปเมลอนขอลาไปก่อน